นี้ อาจุดเลยนะจุดเลยหลังจากนั้นนะหลังจากนั้นจะขอกราบเรียนเชิญนะเรียนเชิญพี่ ยาวลูกหยีและพี่พิพาพรสิริได้มาจุดหน้าตรงพระประธานปางประธานพรนะท่านอยู่ไหนฮะ ขอ ขอเทียนจำนวนให้ท่านด้วยนะขอเทียนจำนวนให้ท่านด้วย ยาวลูกหยีแล้วก็
เห็นไหมโอเค อันนี้ติดแล้ว อันนี้ติดแล้วไป ไปเข้าไป
เรื่องธูปที่
เนี่ยไปจุดตรงนู้นเลยนะพี่ยาวกับพี่หนูแดงเนี่ยตรงองค์พระประธานนี่ค่ะ
สามหกที่หกห้าเจ็ดเก้า เพื่อเปิดซะก่อนนะเพื่อเปิดซะก่อนร้อยแปดครูครูบาอาจารย์ร้อยแปดทิศนะหลังจากจุดนั้นเสร็จเรียบร้อยเตรียมธูปให้คุณพิพาแล้วก็พี่ ยาวลูกหยีหน่อยนะ นี่นี่ธูปฮะธูป จุดในตรงนั้นก่อนสามดอกสามดอกฮะ สามดอกฮะสามดอก ช่วยหน่อยช่วยหน่อย นะฮะเพื่อจะได้รับพรและในปางประทานพรไม่มีที่ไหนนะไม่โอ้มีนะมีนะ พี่ยาวลูกหยีแล้วก็พี่พิพาพรสิริเรียกพี่ไว้ก่อนวันนี้เรียกพี่ไว้ก่อนอายุก็คงไล่เรียงกันนั่นแหละฮะ ผมคิดว่าจะไม่ถึงหกสิบนะสองพี่ เออประมาณห้าสิบกว่านะห้าสิบกว่าตอนนั้น ตัวอาจารย์สุขเองบวชถ้าจำไม่ผิดสองพันห้าร้อยยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะ เพลงของซาอุดีอาระเบียมันประมาณนี้นะของพี่พิพาพรสิรินะสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดถ้าจำไม่ผิดนะบวชเป็นเองอยู่นั่งรถประจำทางเด็กก็เปิดในรถบขส ถ่ายถ่ายถ่ายภาพถ่ายภาพไว้ถ่ายภาพไว้เนาะเออ ขอพรนะเปิดโมเปิดพุทธเปิดมาเปิดยะเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะให้กับคณะยาวลูกหยีและพิพาพรสิริในหน้าที่การงานในกบาลกระหม่อมในชีวิตจิตวิญญาณในการไปการมาก็ขอให้มีการแคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางใกล้ๆปลอดภัยทุกที่เดินทางมาในวันนี้ก็ขอให้รับทรัพย์กลับไปบ้านก็ขอให้รับโชคนะ พี่ยาวลูกหยีและพี่พิพาพรสิริเอออ่าก็ขอให้โชคชัยยะโสถีภวันตุเม หลังจากนั้นก็ไปนั่งตามอัธยาศัยนะครับนั่งตามอัธยาศัยเดี๋ยวพิธีการขั้นตอนต่อไปเสร็จสับในเรื่องของบวงสรวงเสร็จสับเรียบร้อยก็จะเรียนเชิญมาท่านมาจุดธูปในการบวงสรวงสักการะในวาระโอกาสต่อไป นะฮะ เครื่องบวงสรวงเราอย่าเพิ่งจุดเออคุณพ่อคุณแม่นำเรียนว่าเราอย่าเพิ่งจุดหลังจากเสร็จพิธีซะก่อนเราจะจุดธูปและเทียนเพื่อบูชาครูและเพื่อเพื่อบูชาพระรัตนตรัยในตรงนี้ให้มีความเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยในเบื้องต้นก่อนที่จะจุดในเครื่องบวงสรวง อ้าวเรียบร้อย